ค่ะพ่อค่ะ คุณพ่อเซียนนาคา
เออว่าดีไหมล่ะ
จ้ะ บัดนี้ โอ้ ลาวเมื่อวานนี้เข้าดีแล้ว เมื่อวานนี้เจ็ดงวดติดแล้วนะคะ ของคุณพ่อ ว่าสิเป็นปอบซะบ่พ่อ
จักคือเหรอ
เว้าหยอกนะคะ พูดเล่นนะคะ เอา แนวทางเพื่อนบ้านลาวพัฒนาเจ็ดงวดติดแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเอาไปโซ่ไปเบิ่งช่วงลาวเนาะพ่อเนาะ ช่วงตอนแนวทางลาวก็แล้วกัน แต่ว่ามื้อนี้คลิปสรุป คลิปรวมแล้วก็คลิปสรุปแนวทางเพื่อนบ้านก็ทำไปแล้ว แล้วก็โหลดไปแล้วว่าของอาจารย์ท่านไหนเข้าบ้าง อันนี้เฮ็ดไปแล้วเนาะพ่อ แล้วก็ตอนนี้ลาวพัฒนายังบ่ทันได้เนาะค่ะ ต้องเป็นคลิปหน้าเนาะค่ะ ตอนนี้พ่อยังบ่ได้คิดเนาะ เอาดีๆ แม่นๆ ว่าซั่นพ่อว่า บัดนี้สิเป็นแนวทางฮานอย ไปเบิ่งฮานอยก่อนเนาะ ฮานอยเมื่อวานแม่นบ่ค่ะพ่อ เมื่อวานนี่เข้าดีๆ เนาะพ่อเนาะ เมื่อวานเนาะ เข้าอะไรบ้าง เอามาเบิ่งกันเนาะจ้ะ ฮานอยเมื่อวานเริ่มไปที่ฮานอยพิเศษโลดเนาะจ้ะ ฮานอยพิเศษ เข้าฮานอยพิเศษ เลขอหย่าง 54 เนาะค่ะ พิเศษ 54 เข้า 54 บนเนาะ มาบน 54 บน เลขเด่น 3 กับ 4 มา 4 เนาะจ้ะ อุ้ย เอาสีน้ำเงินขีดอะ ปากกาแดง เดี๋ยวกัน หาปากกาแดงกัน นี่ค่ะ เข้าที่ 4 แล้วก็ลำดับต่อไปเนาะ ข้างล่าง 67 67 บ่มี มีแต่ของมือกรเนาะจ้ะ แล้วก็ลาวสามัคคี 4735 ป๊าด เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนี่แหม่ ลาวสามัคคี
เนาะ ผมก็ยังบอกเนาะ
53 แล้วก็ 47 เนาะจ้ะ เข้าตัวกลับ เข้าล่าง เข้าล่างเป็น 35 เป็นตัวกลับ แล้วก็เข้าบนเป็นตัวกลับเป็น 47 แล้วก็ฮานอยปกติ เข้า 76 บ่ 76 กับอีหยัง อ๋อ ฮานอยปกติบ่มาเนาะจ้ะ มื้อวานนี้ ฮานอยปกติบนออก 76 ข้างล่าง 67 ไอ้ยาอาตือ อีหยังคือสิเป็นจังซี่ บน 76 ล่าง 67 ปกติ ล็อก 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 บ่จ้ะ อันนี้พูดเล่นนะคะ พูดหยอกอะ จริงเท็จบ่รู้เนาะค่ะ แต่ว่าเป็นแนวทาง ฮานอย VIP ล่าง 73 นะคะ 73 ข้างบน 29 บ่มีเนาะ 3 มาค่ะ เด่น 3 เนาะ แล้วก็มี ลาวพัฒนาเนาะ โอ้บ่แม่นลาวฮานอยพัฒนาโอ้ยปากแม่เว้าผิดอยู่เลยน้อยก็ยังสิไปลาวอยู่ ฮานอยพัฒนามา62เนาะจ้ะ62ตรงๆข้างล่างออก44ออกเบิ้ลนี่ไง44ก็มีด้วยจ้ะ ป้าดเลขเบิ้ลก็ยังถืออยู่เนาะมันเนาะ เนี่ยอันนี้คือแนวทาง ฮานอยเนาะค่ะ
มันเขียนซื้อ ได้ซื้อได้ทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะฮานอย สามัคคีฮานอยพัฒนานี่
แม่นจ้ะ
มันดีคักอยู่
เลขหลักร้อยหลักร้อยมาที่ปกติคือ6เนาะ หลักร้อยมา6นะพ่อของ ฮานอยปกติ เด่นที่6เนาะจากข่าว6เนี่ย แล้วก็ไปเล่านี่ตั้งแต่ลาวสตาร์เนาะค่ะไปเบิ่งเอารถได้ FC แนวทางเพื่อนบ้านอันนี้ดูเพื่อความสนุกดูเพื่อความเพลิดเพลินเด้อจ้ะ ทำให้ดูเพื่อความเพลิดเพลินเท่านั้นไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดด้วยค่ะ อ่ะ ลาวสตาร์เข้าที่47นะคะลาวสตาร์ เข้า47เด้อเมื่อวานนี้แล้วก็ลาวสามัคคีเข้า59ด้วยเนาะ59แล้วก็45ป้าดเข้าบนกับล่างตัวนี้ไหม95นี่ลาวเนาะไปรอบกลางคืนไหมคะรอบดึกเนาะ แล้วก็ลาวอาเซียน40กับยัง40กับ26โอ้ยบนล่างอีกแล้วเนาะ เป็นลาวเพื่อนบ้าน แล้วก็ลาวสามัคคี06กับ21นะคะ06ตรงๆแล้วก็ลาว VIP เนาะ ลาวเอียงนี่เดี๋ยวเบิ่ง ลาว VIP 37เนาะจ้ะ37ลาวสตาร์โอ้ย ลาวสตาร์ VIP บ่มาเนาะค่ะ หลุดไปนอยเอ็กต้าเข้าที่06เนาะค่ะ นอยเอ็กต้า06เนาะลาวกาชาติ49มันบ่1485ไม่มาแล้วก็ดาวโจรเนาะค่ะ ดาวโจรกับบ่มาอันนี้ก็ถือว่าโอ้ เข้ามากกว่าหลุดเมื่อวานเดินดี2วันติดกันแล้ว รอบดึกเนาะ รอบดึกรอบดึกอันนี้ให้ดูเป็น แนวทางเนาะค่ะ ดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความเพลิดเพลินเด้อคุณพ่อคุณแม่ สุผู้สุคนใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะเป็นกำลังใจกับทางช่องโจพารวยและเป็นกำลังใจให้กับคุณพ่อเซียนนาคาน้ำแน่เนาะค่ะ ผู้ใดมีโชคมีลาภมีหมานเนาะค่ะก็อย่าลืมคุณพ่อนำเด้อ ผู้ที่คิดค้นให้เนาะ เป็นแนวทางเท่านั้นอ่ะพ่อ ตามต่อ ฮานอยมื้อนี้เนาะจ้ะ อย่าเฝ้า นั่นกันเนาะ อย่าเฝ้าเบื่อเด้อพ่อเด้อ คิดแล้วเห็นบ่ฮานอย
อิหยังก็
ฮานอยคิดเรียบร้อยแล้วบ่จ๊ะ ได้แล้วมันบ่
โอ้จะเอาไปจนว่า FC มาเอาไปหมดทุกคนเลย
ห่วยห่วยคือวางสั่น <laughs> โอ้ย
ว่าจังซั่นเนี่ย
โอ้ยจะมันเร็วหน่อย FC นี่ เอา
ผมแม่กับตัวไปอู้ข้อมูกับตัวแม่กาญจนบุรี
ตาม บ่ โจพารวยตามหลังเพิ่นตลอด เอาที่หลังเพิ่นตลอดเนาะจ้ะผู้ใดบ่ทันผู้ใดบ่อันนั้นก็เบิ่งทางช่องก็ได้เนาะพ่อเนาะเอา27นะคะงวดนี้27แล้วเนาะจะเขียนเป็นลำดับไว้เนาะ
ตาม
ของคุณพ่อเซียนนาคา กินข้าวกับหยังเนาะมื้อนี้เนาะกินแล้วบ่
พอกินเราได้ลูกกินก็ไป ใส่ย่างเนื้อนั่นละ
โอ้ย่างเนื้ออีกแล้วเมื่อวานก็ย่างเนื้อ
เนี่ยเนื้อมันเหลือถือว่าเป็นโลแม่
โอ
มาย่าง้กินเนี่ย
จ้ะ กินเพื่อเลยเด้อ
เออ
ฮานอยนะคะ ฮานอยมัดรวมเด้อดูหัวข้อดีๆเด้อค่ะ FC หัวข้อมีลาวมีฮานอยแล้วก็มีรัฐบาลไทยแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลาวกับฮานอยฮานอยนี่มีทุกมื้อเนาะจ้ะ ฮานอย ของวันเมื่อนี้วันเสาร์เนาะค่ะวันเสาร์ เมื่อวานวันพระแรม15ค่ำ มานี้มื้อนี้ข้างขึ้นนะดิมื้อนี้ ขึ้นแล้ว ตามรักอันนั้นเพิ่นเนาะ ใจเย็นนะคะ FC ได้กี่นาทีแล้วยังหน่อยได้10นาทีแล้วค่ะ เดี๋ยวทำให้เด้อดูเพื่อเป็นแนวทางเนาะ ปากกาแดงกับมึกหมดแล้วเดี๋ยวหาปากกาแดงมาให้คน จ้ะ ฮานอยวันเสาร์ ไปรวยรายวันเนาะ รวยรายวันนะคะรวยรายวัน ขีดเส้นชัดๆก่อนเพิ่นสิได้ดู ชัดเจนเนาะค่ะเฝ้ารีบร้อนไปใส่ มาอันเด่นตัวไหนคะพ่อ
2กับ3
เด่น2กับ3เนาะจ้ะ แล้วก็หลักร้อยจ้า
หลักร้อยมี6กับไอ้มีไอ้6กับ2
6กับ2จ้ะ ขีดเส้นกันมานี่ ขีดเส้นแป๊บหนึ่งนะคะเป็นระเบียบเรียบร้อย เพราะว่านี่เขียนเบี้ยวเนาะ สายตาเอียง รวยรายวันเด้อที่แนวทางเพื่อนบ้านดูเพื่อความเพลิดเพลินเนาะจ้ะ เอาไปเบิ่งว่าคุณพ่อนี่โอ้ เราให้แม่นให้ตรงบ่ว่าสิ เป็นเซียนนะเป็นเซียนตัวจริงมากค่ะพ่อสองตัวจ้าตัวแรก
ตัวแรกมี26 27
26จ้าแล้วก็27ค่ะ
28
เดี๋ยวเลยค่ะ26 27 28
36 37 38
36 37 38
46 47 48
46 47 48
75 76 79
75 76 79
85 86 87
85 86 87
แล้วก็95
95 67บ่มีหรอมื้อนี้ <laughs> เมื่อวานคือออกดี67มีอยู่เลย
ฮะ อันนี้ก็76นี่เด้นี่
แม่นจ้ะ ถามหาซื่อๆถามหาซื่อๆนี่ย่านบ่มี
มันก็ตัวเดียวกันนั่น
ถามไว้ก่อน มันออกดูหลาย เมื่อนี้มาอีกบ่เนาะ76นี่ อย่าบอกเด้อว่ามาอีก
คันเขาล็อกไว้มันสิมาอีกอยู่นั่น
<laughs> เอาเบิ้ลตัวไหนจ้ะเบิ้ลมีบ่เบิ้ลมื้อนี้
เบิ้ลมี66 77 88
เบิ้ลนะคะ66 77 88 00บ่มีบ่จ้ะ
บ่
บ่ได้อยู่ในสเต็ปเนาะ เอาพ่อเน้นตัวใดจ้ะเน้นให้แน่
เน้น26 27
เน้นที่26เนาะจ้ะ26 27
36 37
27เดี๋ยวนะ26 27 36เนาะค่ะ36 37ค่ะ
วันนี้ก็47 48
47เนาะค่ะ48ค่ะ
วันนี้ก็75 76
75 76ตัวเน้นเนาะ76
วันนี้ก็8 85 86
85 86ค่ะ
นั่นละ
85 86ตัวเน้นเบิ้งขีดเส้นใต้สำหรับงดหน่อยทุนหน่อยเนาะ จ้ะ แต่ว่าย่านแนวตัวเน้น เอามาสุดโต ลางเทื่อก็บ่แม่นว่าอันนั้นเนาะค่ะไปแนวทางเพื่อนบ้านเนาะก็พิเศษเนาะฮานอยพิเศษฮานอยปกติฮานอย VIP หลักๆคือ3นอยเนาะจ้ะ ก็ตามตัวเน้นเนาะ ไผงบน้อยก็ตัวเน้นได้เลยจ้ะ แต่ว่าคันซื้อตัวเน้นคันสมมุติว่าเอาตัวเน้นมันบ่มากอะพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ โอ้ยเสียดายเอาเต็มซะกับว่าเนาะ บางเที่ยก็ หลายแนวหลายอย่างเอาขอทวนเนาะค่ะขอทวนก่อนเด้อ แนวทางเนาะค่ะฮานอยของคุณพ่อเซียนนาคาวันที่26เดือนกรกฎาคม2568คือวันนี้เนาะค่ะตรงกับวันเสาร์เนาะ ฮานอยมัดรวมเนาะค่ะดูหัวข้อก่อนเด้อฮานอยมัดรวมเนาะค่ะเด่น2กับ3หลักร้อยมี6กับ2เนาะจ้ะ2ตัวมี26 27 28 36 37 38 46 47 48 75 76 79 85 86 87 95เบิ้ลเนาะค่ะ66 77 88อ่ะมาดูตัวเน้นนะคะเน้นมี26 27 36 37 47 48 75 76 85 86 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เน้นที่10คู่เนาะค่ะ ถูกป่ะพ่อ
แม่น
จ้ะ แม่นอยู่สั่น เที่ยงแล้วเด้อบัดนี้ นี่ของเก่าเนาะจ้ะของเก่าของใหม่อะวงจักโตก็เอาไปเบิ่งย้อนหลังได้เนาะค่ะดูคลิปย้อนหลังได้เลยเนาะค่ะ FC ไปดู เปรียบเทียบเนาะ แนวทางของคุณพ่อเซียนนาขาเป็นยังไงเนาะ แนวทาง เพื่อนบ้าน นี่ค่ะ พ่ออวยพร FC ถึงมีโชคมีลาภเนี่ยจ้ะพ่อ
นะมื้อนี้ FC ก็ได้ทุกผู้ทุกคนช่องของโจพารวย มื้อนี้ฮานอย ก็สิซื้ออีกคือเก่าล่ะก็ให้ FC มีเงินมีทองมีโชคมีลาภกับช่องโจพารวยเด้อ FC ก็ได้
ขอบพระคุณมากค่ะกราบขอบพระคุณคุณพ่อมากเนาะค่ะที่แบ่งปันแนวทางฝาก FC แฟนช่องของโจพารวยเนาะค่ะให้ทุกเมื่อก็ขอให้คุณพ่อมีสุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะ เป็นขวัญใจ FC แฟนช่องทั้งลาวทั้งนอยเนาะทั้งไทยด้วย ขอบคุณค่ะพ่อสวัสดีค่ะ
เออก็ดีนั่นล่ะ
ค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเพื่อความเพลิดเพลินเท่านั้นไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะคะถูกใจก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์ในเด้อค่ะเป็นกำลังใจกับทางช่องโจพารวยแน่ขอกราบขอบคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคน ที่เข้ามารับชมรับฟังและกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ อยู่ตลอดนะคะไม่ทอดทิ้งกัน ก็ขอให้มีโชคมีลาภมีหมาเฮงๆปังๆรวยๆทุกๆคนทุกๆท่านเนาะข้ามโค้งไปลาวก็ขอให้ข้ามได้เฮงๆไปรัฐบาลไทยก็ให้ถูก ลอตเตอรี่สลากกินแบ่งไทยรัฐบาลรางวัลที่1เด้อไปฮานอยก็ขอให้เฮงปังดังรวยทุกๆวันนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ